การสะสมปริมาณของขยะมูลฝอย นับวันยิ่งเป็นปัญหาที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้น เนื่องจากขาดการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ นายกรัฐมนตรีจึงได้กำหนดนโยบายการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยให้เป็นวาระแห่งชาติ เน้นมาตรการลดการเกิดขยะมูลฝอย และการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว จึงได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลตาลเดี่ยว ชุมชนในพื้นที่ และจังหวัดสระบุรี ดำเนินการจัดการขยะโดยใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม หรือเรียกว่าตาลเดี่ยวโมเดล โดยนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เหมาะสมในแต่ละขั้นตอนการกำจัดขยะ รวมทั้งใช้ประโยชน์จากขยะ สร้างมูลค่าเพิ่ม ตามแนวคิดหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy เปลี่ยนขยะเป็นพลังงาน Waste to Energy และเปลี่ยนขยะเป็นรายได้ Waste to Wealth เทคโนโลยีการจัดการขยะแบบครบวงจร วว ประกอบด้วย ระบบการคัดแยกขยะกึ่งอัตโนมัติ ที่สามารถดับกลิ่นขยะและฆ่าเชื้อ ด้วยสารดูดซับผ่านระบบโอโซน ทำให้โรงงานไม่ก่อให้เกิดกลิ่นที่ส่งผลกระทบต่อชุมชน และสามารถฆ่าเชื้อในสถานการณ์โรคระบาดได้ ระบบการคัดแยกชนิดและสีของขยะพลาสติก เพื่อนำไปผลิตเกล็ดพลาสติกคุณภาพสูง เป็นวัตถุดิบรอบสองที่มีคุณภาพ ลดการใช้ทรัพยากร เนื่องจากนำขยะที่ผ่านการคัดแยก ไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิต และจำหน่ายในราคาสูงได้ ระบบการผลิตเชื้อเพลิงขยะ จากขยะเก่า ขยะใหม่ ร่วมกับของเหลือทิ้งภาคการเกษตร ทำให้สามารถลดการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้ง ระบบการบำบัดน้ำเสียจากเศษอาหารและน้ำชะขยะ แล้วนำมาผลิตไบโอมีเทนจากก๊าซชีวภาพ เพื่อนำกลับมาเป็นพลังงานสะอาด ป้อนคืนสู่โรงงาน ช่วยให้ไม่ก่อมลภาวะต่อชุมชน รวมทั้งลดต้นทุนการใช้พลังงาน นอกจากนี้ยังมีระบบถังหมักขยะอินทรีย์ ที่นำมาพัฒนาเป็นสารปรับปรุงดินคุณภาพสูง ช่วยลดการแพร่กระจายของแมลงวัน ซึ่งเป็นพาหะนำโรค
วันนี้เราพูดถึงตัว Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมนั้นก็จะหมายถึงการที่จะนำเอาสิ่งของที่เป็นเหลือทิ้งเหลือใช้ทั้งหลายเนี่ยค่ะวนกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็เอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยค่ะไปสร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ขยะเนี่ยค่ะกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่า เวลานี้เนี่ยเราจะพบว่าหลาย ๆ ที่ก็มีการคัดแยกขยะ เพราะว่าเขาเห็นอย่างเช่นขวดพลาสติกเนี่ย คัดแยกมาก็ไปขายได้ แต่ขายแล้วไปทำอะไรต่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้ค่ะเป็นงานที่เราต้องเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมเข้าไปช่วย ทั้งหมดทั้งมวลที่วิจัยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยโจทย์สำคัญของเราคือทำแล้วเนี่ยจะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นมิตรต่อสุขภาพของผู้ใช้ด้วยค่ะ เราก็คาดหวังว่าเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้น องค์ความรู้ที่เรานำลงไปสู่พื้นที่ต้นแบบจะเป็นสิ่งที่สร้างหรือขับเคลื่อนให้เกิดเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ ของการใช้เศรษฐกิจหมุนเวียนในการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับประชาชนค่ะ
ตาลเดี่ยวโมเดล ถือเป็นรูปแบบการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ตลอดทั้งห่วงโซ่ของการจัดการ ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง สามารถขยายผลไปใช้ในเชิงธุรกิจ โดยใช้เทคโนโลยีที่ชุมชนเข้าถึงง่าย สามารถบริหารจัดการได้ด้วยคนในชุมชน เกิดอาชีพ สร้างรายได้ ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยวว.ได้ขยายผลจากตาลเดี่ยวโมเดล ไปเป็นโครงการ การจัดตั้งสถานีจัดการขยะชุมชน ร่วมกับของเหลือทิ้งภาคการเกษตรใน 3 จังหวัด คือ เชียงราย หนองคาย และชลบุรี ด้วยกระบวนการในการบริหารจัดการที่ชุมชนสามารถดำเนินการได้เอง และได้ผลตอบแทนทั้งเชิงเศรษฐกิจและสังคมอย่างเห็นเป็นรูปธรรม
วัตถุประสงค์ของโครงการจัดตั้งสถานีการจัดการขยะร่วมกับของเหลือทิ้งภาคการเกษตร เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์คือต้องการให้ตรงนี้เป็นที่ต้นแบบในการศึกษาดูงานนะคะแล้วโดยการใช้นวัตกรรมในการแปรรูปจากขยะชุมชนและของเหลือทิ้งภาคการเกษตร โดยใช้หลักการอันหนึ่งว่าให้เกิดการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชน เพิ่มการแข่งขันกับอุตสาหกรรมในระหว่างประเทศได้ ทางวว.จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพของเขาก็คือ การใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม มาช่วยในเรื่องของการจัดการและแปรรูปขยะไม่ว่าจะเป็นขยะชุมชนอย่างเช่นพลาสติกแต่ละประเภท เพื่อผลักดันในสู่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้กลายเป็นวัตถุดิบรอบสองที่มีคุณภาพ เช่นเกล็ดพลาสติกนะคะจากขวดน้ำหรือว่าในรูปของบรรจุภัณฑ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งพวกพลาสติกที่เป็น single use เอาอาจจะในรูปของการใช้เทคโนโลยีในการลดรูปเอามาทำในรูปของงานนวัตกรรมทางด้านของการก่อสร้างนะคะ หรือแม้กระทั่งในรูปของเหลือทิ้งภาคการเกษตร อย่างหนึ่งเลย คือเราพยายามจะรณรงค์ให้มีการดึงเอาของเหลือทิ้งภาคการเกษตรนะมาใช้ประโยชน์ กลุ่มเป้าหมายเราไม่ว่าจะเป็นในรูปของชุมชน ซึ่งเป็นตัวแทนของบ้านนะคะ พระสงฆ์ก็คือวัดใช่ไหมคะและกลุ่มอันหนึ่งก็คือน้องๆ นักเรียนเยาวชน ซึ่งเป็นกลุ่มของโรงเรียน เข้ามาช่วยกันบูรณาการเป็นกลุ่มเป้าหมาย 3 กลุ่ม ก็คือคำว่าภายใต้คำว่าบวรคอนเซ็ปต์ เราให้เขาได้เรียนรู้แล้วว่าเรามีนวัตกรรมอะไร ซึ่งตัวนี้ทางววจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการสอนให้มีการใช้เครื่องมือ เครื่องจักรที่ทางววออกแบบให้เกิดประสิทธิผลที่มากขึ้นนะคะ Impact ของตัวสถานีการจัดการขยะเนี่ยจะตอบโจทย์ทั้งหมด 3 มิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติเชิงสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือเราสามารถแก้ปัญหาไม่ว่าจะการปลดปล่อยฝุ่นนะคะ PM 2.5 การจัดการขยะชุมชน ในส่วนของการทำสังคมก็คือเกิดลดอัตราการว่างงานนะคะ เกิดการจ้างงานอย่างมีมิติทำให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนตรงนั้นดีขึ้นนะคะ มิติเศรษฐกิจตัวนี้คือการสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติ หากเรามีการขยายผลไปทั่วๆประเทศ
อบต.ตาลเดี่ยวเนี่ยได้ทำ MOU กับหน่วยงานคือวว ได้มีการร่วมมือกันที่จะหาแนวทางลดปริมาณขยะนะครับ ก็เลยมีการก่อสร้างนะครับ อาคารคัดแยกขยะ
ได้ประโยชน์หลายอย่างนะ มันไม่เหม็นด้วย มันไม่สกปรกเหมือนแต่ก่อนไง น้ำก็ไม่เสียไง สร้างรายได้ให้พวกป้าได้
พอเขาเอามาทำให้ดูว่ามันมีอย่างนี้นะคัดแยกตรงนี้เอาตรงนี้ไปทำแบบนี้ตรงนี้ไปทำแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกผมเคยทิ้งเปล่าๆให้มันเหม็นเน่าเงี้ยกำจัดของที่แบบ ไม่น่าจะได้มันก็ทำได้อะผมก็มีรายได้เข้าครอบครัวได้อยู่ใกล้ครอบครัวด้วยแล้วผมก็ว่าลูกของผม น่าจะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าปัญหาพวกสิ่งแวดล้อมตรงเนี้ยมันลดลง
บริหารจัดการขยะด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สร้างชุมชนเข้มแข็ง สร้างคุณค่า สู่การบริหารชุมชนอย่างยั่งยืน